ให้ดูเพียงครั้งเดียวนี่พร้อมค่ะมิตรดาวกระจายพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
นี่ตบมือให้มิตรดาวกระจายหน่อย เดี๋ยวขอเสกผ้านี้ก่อนโอ้ พุ่งไปที่มิตรดาวกระจายเลยค่ะ
เออฮัลโหล
เดี๋ยวค่ะเรียกวิญญาณค่ะมาสิงอยู่ที่มิตรดาวกระจาย โอ้ ยเพียง และวิญญาณที่จะเข้ามาสิงสถิตให้เด็กเขามีชื่อว่าอับดุล เดี๋ยวถามเลย อับดุล
เอ้ย
มายัง
มาแล้ว
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
เด็กๆรู้จัก
รู้จัก
โอ้โหถามอะไรตอบได้
ตอบได้
เด็กทำอะไรตอบได้
ตอบได้
เอ้ยนี่กี่นิ้ว
ตึ๊ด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 ห้าเดียว
เก่งจังแต่เผื่อว่าเดี๋ยวเด็กๆหาว่าเตรียมกันเตรียมกัน เดี๋ยวจะให้คนที่นั่งเรียบร้อยค่ะ เป็นคนชูนิ้วขึ้นมา เดี๋ยวให้อับดุลทาย ว่าเด็กๆอ่ะชูกี่นิ้ว เห็นไหมพร้อมและคนที่จะได้ชูนิ้วขึ้นมานั่นก็คือ อ่ะ คนนี้ ชูนิ้วให้อับดุลหน่อยชูกี่นิ้วก็ได้พร้อม อับดุล
เอ้ย
มายัง
มาแล้ว
ถามอะไรตอบได้ หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ตอนนี้เด็กชูกี่นิ้ว
มาอาบเดินงงอาบเดิน สับสนไปหมดเลย
ชูกี่นิ้วชูสูงๆมีกี่นิ้ว
หนึ่งสองไอ้ผิดนิ้ว หนึ่งสอง สามนิ้ว
ขออีกหนึ่งคนอับดุล
เอ้ย
มายัง
มาแล้ว
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
วันนี้ชูกี่นิ้ว
คนนี้ คนนี้คนนี้เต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 
ชูกี่นิ้ว
หนึ่ง สองสามสี่ห้าเอ้ยเอาเดินเบิกเลขผิด สี่นิ้ว
ยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อยากกว่าเดิมคราวนี้ให้เด็กๆทำท่าแล้วให้อับดุลทำท่าตาม อับดุล
เอ้ย
ถามได้ตอบได้
ตามได้
ทำท่าอะไรทำได้
ทำได้
ทำท่าเลย
เอ้ย
ทำท่าแบบเด็กเลย
เดี๋ยว มันไม่ชัดเลย เดี๋ยวมันลางๆยังไงกันไม่รู้
ต้องให้อับดุลมีสมาธิเด็กเงียบที่สุดทำค้างเอาไว้ท่าเดียว
โอเค
โอเคอ้าวอับดุล
เอ้ย
ทำท่าเลย ต่อไปอับดุลจะเหนื่อยแล้วอ้าวอับดุล
เอ้ย
เหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้ว
งั้นไปได้เปี้ยง
เห็นแล้วอ่ะ มองเห็นมองเห็นมองเห็น ใครอ่ะใคร
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เมื่อกี้รู้เรื่องว่าเนี่ยรู้ตัวว่าทำอะไรไปทำท่าอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่เลยท่าอย่างนี้นะท่าแบบช้าๆเลย แม่ท่า หงิกงออะไรไม่รู้เลย
คนสวยรับไม่ได้
เหงื่อเต็มหน้าไปหมดเลย โหอ่ะตอนนี้ให้เด็กขอเสียงปรบมือให้พี่ดาวกระจายหน่อยค่ะ ตอนนี้วิญญาณออกไปแล้ว
จบแล้ว
ออกไปแล้ว